รูปนี้เป็นการสร้างขึ้นจากสารกัมมันตภาพรังสีและควบคุมโดยจิตวิญญาณ ตั้งแต่มีรูปนี้เริ่มทะเลาะกัน ตอนไม่มีรูปนี้ทนายสมเกียรติยังดีกับลุงอยู่ หลังจากบูชารูปนี้กลายเป็นทะเลาะกันแตกแยกกัน แล้วก็มีการฆ่ากันรายวัน แล้วก็เจ็บป่วย มองหน้ากันไม่ติดประมาณนี้ เผาทำลายทั้งหมดค่ะ ใครเอาไปจะสังเกตที่บ้านแปลกๆ ข้างบ้านก็แปลกๆนะคะ ด้วยความเป็นห่วงสวัสดีค่ะ ห่วงตัวเองก่อนเถอะ อย่าคิดว่าผู้ใหญ่โดนด่านะ ให้นึกถึงเด็กบ้างลูกๆบ้างไปโรงเรียนเมื่อก่อนเคยช่วยไปทีแล้วว่าไปโรงเรียนเข้าโรงเรียนแทบจะไม่ได้ วันนี้เด็กก็น่าสงสารดูแลเด็ก รูปพญานาคตัวนี้นะคะ ไม่ใช่นาคเป็นเปรตมังกร เห็นหน้าเห็นคอเห็นปากเขาไหมคะ นี่คือต้องทุบนะคะ ไม่ทุบไม่ได้นะคะทำลายกองบัญชาการเขาซะแล้วทุกอย่างจะดี อันนี้เด็กก็เครียดนะคะ แล้วก็มีค่ารายวันค่ารัดคอบ้างแทงข้างหลังบ้าง แล้วก็กัดกินโกงกินนะคะ ใส่ความแล้วก็ด่ากันเป็นว่าเล่นเลย